กันคือพ่อครูบี หลานรักของปู่
เฮ้ย
เรียกใครกันล่ะ
ใครวะ
<laughs> ปู่เองจะหลานรัก
คุณปู่
ปู่บ๊วยหวานเองจ้า
คุณปู่จริงๆเหรอคะ โอ้หนูคิดถึงคุณปู่มากเลยคุณปู่
นึกว่าหลานจะจำปู่ไม่ได้ซะแล้ว
หนูคิดถึง
ถ้าหลานจำไม่ได้เนี่ยปู่จะไม่ยกตำแหน่งประธานให้นะ
ได้สิคะหนูจำคุณปู่ได้ค่ะหนูรักคุณปู่หนูชอบนวดให้คุณปู่แบบนี้ไงคะ คุณปู่
<laughs>
ว่าแต่คุณปู่มาก็ดีแล้วค่ะ
ทำไมเหรอ
หนูอยากจะรู้ว่า พินัยกรรมของคุณปู่อยู่ที่ไหนคะ
<laughs> นึกว่าเรื่องอะไร
ค่ะคุณปู่
ที่ไหนได้ก็เรื่องพินัยกรรม
ใช่ค่ะ
ฟังปู่ให้ดีนะหลานรัก
ค่ะคุณปู่
พินัยกรรมอยู่ที่
ทำอะไรอยู่คะคุณโบ
โอ๊ยบ้าจางมาทำไมตอนนี้เนี่ย ขาดจังหวะจริงๆเลย คุณปู่กำลังบอกว่าพินัยกรรมอยู่ที่ไหน คุณปู่กรี๊ดเหรอคะ
ใครกันกีด ปู่คิดว่าน่าจะเป็นนางมารร้ายที่ไหนเข้ามาสิงปู่แหละรู้หนานหลานเอ้ย
ไม่ใช่คุณปู่เหรอคะ
คุณปู่เองจ้าแต่เมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่ปู่
อ๋อโอเคค่ะ อ๋อคุณปู่นั่งก่อนค่ะ
<laughs>